สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy เองนะคะ วันนี้พลอยมีหนังสือดีๆ มาแนะนำอีกแล้วค่ะ ใครเป็นแฟนคลับสนูปี้กับแก๊งพีนัทบ้างยกมือขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือชุด สนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัทสนูปี้เริงร่า ชวนเล่นเกมภาพซ่อนหาแสนสนุกกันค่ะ รับรองว่าไม่ได้มีแค่ความน่ารัก แต่ยังได้ฝึกสมองอีกด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยพลอยอยากจะพาทุกคนไปสนุกกับสถานการณ์จำลองเล็กๆกันก่อนค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เรากำลังอยู่ในสวนสาธารณะที่แสนวุ่นวาย มีเด็กๆวิ่งเล่นกันเต็มไปหมด แล้วเราก็วางหนังสือสนูปี้เล่มนี้ไว้บนม้านั่ง เผื่อเด็กๆ คนไหนอยากจะมาเล่นเกมสนุกๆคลายเหงา แต่พอหันกลับมาอีกที หนังสือหายไปแล้ว ทำท่าทางตกใจ เอ๊ะ หนังสือหายไปไหนเนี่ย หรือว่าสนูปี้ซ่อนหนังสือของเราไว้กันนะ หัวเราะ เอาล่ะค่ะทุกคน มาช่วยกันตามหาหนังสือเล่มนี้กันเถอะ มองซ้ายมองขวา มองบนมองล่าง เอ๊ะ นั่นไง มีเด็กผู้หญิงคนนึงกำลังนั่งเล่นอะไรอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ ใช่แล้ว นั่นมันหนังสือของเรานี่นา พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นว่าน้องกำลังตั้งใจเล่นเกมภาพซ่อนหาในหนังสืออย่างสนุกสนาน พลอยเลยเข้าไปถามว่าน้องคะ เล่นอะไรอยู่หรอคะ น้องตอบกลับมาด้วยท่าทางตื่นเต้นว่า หนูตามหาสนูปี้ที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพค่ะ สนุกมากๆเลย พลอยเลยถามต่อว่า แล้วน้องเจอสนูปี้หรือยังคะ น้องตอบว่า เจอบ้างแล้วค่ะ แต่ยังมีอีกหลายตัวที่หนูยังหาไม่เจอเลยค่ะ ยิ้ม พลอยเลยนั่งลงข้างๆน้อง แล้วช่วยกันตามหาสนูปี้และเพื่อนๆที่ซ่อนอยู่ในภาพด้วยกัน เห็นไหมคะทุกคน แค่เกมภาพซ่อนหาง่ายๆ ก็สามารถสร้างความสนุกสนานและกระตุ้นทักษะการสังเกตให้กับเด็กๆได้แล้ว หนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกันค่ะ เต็มไปด้วยภาพวาดน่ารักน่ารักของสนูปี้และผองเพื่อนที่ซ่อนสิ่งของต่างๆ เอาไว้ให้เราได้ค้นหา นอกจากจะได้ความสนุกเพลิดเพลินแล้ว ยังช่วยฝึกสมาธิเสริมสร้าง IQ EQ AQ CQ PQ ให้กับเด็กๆ ได้อีกด้วยนะคะ แอบกระซิบว่าผู้ใหญ่อย่างเราๆ ก็เล่นสนุกได้เหมือนกันนะ เนื้อหาในเล่มไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากค่ะ เป็นเกมภาพซ่อนหาที่เน้นให้เด็กๆ ได้ฝึกการสังเกตและมีความตั้งใจจดจ่อ แต่สิ่งที่พลอยชอบมากๆ คือภาพประกอบที่น่ารักสดใสสไตล์สนูปี้ที่เห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยค่ะ อีกอย่างคือหนังสือเล่มนี้พกพาง่าย ขนาดกำลังพอดี เหมาะสำหรับพกไปเล่นในรถ ระหว่างรอคุณพ่อคุณแม่หรือเล่นในวันหยุดว่างๆที่บ้านก็ได้ค่ะ แต่ถ้าถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม จริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ชอบเป็นพิเศษนะคะ แต่พลอยคิดว่าถ้ามีเฉลยให้เด็กๆ ได้ตรวจสอบคำตอบด้วยตัวเองได้ก็จะดีมากดีมากเลยค่ะ จะได้ฝึกความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบด้วยตัวเองไปในตัว หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับเด็กๆ ตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไปนะคะ หรือใครที่อยากจะหาหนังสือภาพน่ารักน่ารักให้ลูกให้หลานเล่นเพลินๆ ก็แนะนำเลยค่ะ เอาละค่ะ สรุปเลยก็คือชุด สนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัทส์ สนูปี้เริงร่า ชวนเล่นเกมภาพซ่อนหาแสนสนุก เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่ต้องการฝึกทักษะการสังเกต ความตั้งใจ และพัฒนาสมองไปพร้อมๆ กับความสนุกสนาน หากคุณกำลังมองหาหนังสือดีๆ สักเล่มให้ลูกหลาน พลอยแนะนำเล่มนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ ก็สามารถกดลิงก์ที่พลอยแปะไว้ให้ข้างล่างได้เลยนะคะ ราคาไม่แพง แถมยังได้ประโยชน์อีกด้วย ว่างๆ อย่าลืมไปหามาเล่นกันนะคะ และถ้าชอบรีวิวของพลอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพลอยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ